พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทุกข์ที่เราท่านทั้งหลายจะต้องประสบพบเจอมีอยู่10ประการนะครับ คือ 1 สภาวะทุกข์ได้แก่ทุกข์ประจำสังขาร ก็คือเกิดแก่เจ็บตายเราท่านทั้งหลายหนีไม่พ้น อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว 2. ปกิณกทุกข์หรือว่าทุกข์จร ได้แก่โสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส ก็คือความเศร้าโศกเสียใจความคร่ำครวญพิไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ โดยที่สุดความคับแค้นใจล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งสิ้นนะครับ 3. นิพพัทธทุกข์ก็คือทุกข์เนืองนิด หมายถึงหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะเป็นต้น เป็นทุกข์เนืองนิดประจำทุกชีวิต 4. พยาธิทุกข์ ก็คือทุกข์เพราะโรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยมากบ้างน้อยบ้างทุกคน ก็ต้องเยียวยารักษากันไป 5. สันตาปทุกข์ ก็คือทุกข์เกิดจากกิเลสนะครับได้แก่โลภโกรธหลง มีมากทุกข์มากมีน้อยทุกข์น้อยไม่มีก็ไม่ทุกข์ ก็คือรากเหง้าของความชั่ว ทำให้ชีวิตของเรามัวหมอง 6. วิปากทุกข์ ก็คือทุกข์เกิดจากกรรมเก่าตามมาให้ผลเรานะครับ ทายกาจะอนิพลา ทุกการให้ย่อมไม่ไร้ผล ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเข้าหลักว่าให้เขาเราได้ ให้เรื่องดีให้ของดีเราก็ได้ดีให้สิ่งชั่วเราก็ได้ชั่ว ชื่อว่าให้เขาเราได้ทุกการให้จึงไม่ไร้ผล 7. สหคตทุกข์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิปริณามทุกข์นะครับ ก็คือทุกข์เกิดจากโลกธรรม8มีอยู่ประจำโลก คู่กันไปมีลาภเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์ นะคู่กันไป 8. อาหาระปริเยติทุกข์ ก็คือทุกข์เกิดจากการหาอาหาร แสวงหาอาหารมาอย่างชีพนี่แหละ นะแย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสนะและถ้ายิ่งแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ยิ่งทุกข์มหันต์นะครับ ประการที่9ก็คือวิวาทะมูลกทุกข์ ได้แก่ทุกข์เกิดจากการทะเลาะวิวาทบาดหมางกันนี่เป็นทุกข์ทำลายล้าง นะครับท่านก็นิพนธ์ไว้ว่าเมืองไทยทุกวันน่าหวั่นยิ่งนัก แบ่งพวกแบ่งพรรคต่างจ้องข่มขี่ ลืมความสมัครรักสามัคคีตัวอย่างเคยมีแต่ก่อนมาบทเรียนมีไว้ในประวัติศาสตร์ชะตาเมืองเคยขาดคนไทยเคยเป็นขี้ข้า เคยเสียสามัคคีเสียศรีอโยธยา นะครับถึงขั้นไปเป็นทาสพม่าอยู่ตั้งหลายปี กว่าจะกู้นครให้คงกลับคืน ไทยต้องทนขมขื่นหมดสิ้นศักดิ์ศรี ยังจำกันได้ใช่ไหมน้องพี่อันความถือดีตัวใครตัวมัน เนี่ยท่านก็เลยบอกว่าการทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่ความสูญเสียและก็เป็นความทุกข์ระดับชาตินะครับ สุดท้ายทุกขขันธ์ประการที่ 10 ทุกขขันธ์ก็คือทุกข์รวบยอด หมายถึงความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นตัวให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ